เออมาดิครับมาดิครับมาดิครับ
มันเก็บยา มันเก็บยาเลย
อย่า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 
Stockholm lights, the Stockholm lights.
อ่าเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ let's go สื่อ
เบ่าวตัง
let's go let's go
หรือจะเอาลูกซองอะไรก็ได้พี่
เริ่มเลยบ่าวตัง บ่าวตังเริ่มเลยบ่าวตัง
เอาอะไรดี ไอพี่เอาอะไรดีอะลูกซองหมด
ตามมาเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
ต้อง
ห้ามเอาตัวละครซ้ำกันนะห้ามเอาตัวละครซ้ำกันนะเดี๋ยวมันดูยากทุกคนตัวไม่ซ้ำแล้วนะโอเคเราจะได้เรียกง่าย
จังหวะนี้นะฮะมีดฮะมีด
ใครก็ยิงแม่ง
ๆเดี๋ยวเล่นแค่ Bucky นะ
มีดแทงกัน
เออบักกี้ใช่ไหม
เล่นแค่ Bucky Bucky นะ
บักกี้
อ่าปืนพกไม่เอานะอ่า
ถ้าติดที่เป็นตาแล้วพี่
shorty ไม่เอานะ
เออเรียบร้อยแล้วเปิด
เอ้ยมีคนตายแล้วว่ะเอ้ย
ไปแล้ว
<laughs> เปิดมาตายแล้ว
โอ้โหเฮ้ย ชีพี่ฟุกเทพชาติ
double kill
โอ้
โอเคเราเราเราเอามีดไปปากกันไม่ได้แล้วเล่น snipe เอ้เล่นซองกันอย่างเงี้ย
โอ้โหเกือบเกือบ
เอาเอา Bucky กับมีด Bucky กับมีด
โอ้จะรอดแล้วอ่ะเวอร์ไม่อ่ะ
มีดมีดใช้ได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าใช้ได้แต่ไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่า
ใช่เหรอ
อ้า Viper ไอ้ Skye last kill me โอ้
คลิกขวาได้อย่าลืมเซมันคลิกขวาได้
อ้าว
ไม่นะโดนโดนโดนขี้ขวา
Don't kill me bro.
ไอ้เฮ้ย
คิวมีโบ
เฮ้ยลูกโอ้โหลุมอ่ะโอ้โห
เออ
โอ้ไม่
โดนโอ้โห headshot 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 อ่ะ
เอา
อ่ะ ไอ้โดนละอ่ะลันละ โอ้โหโดนลัดคิว
Double kill. เลือดเลือด
อ่ะ I'm come back I'm come back อ่า Viper อ่ะ ไม่น่าคิดขวาเลยเลยอะใกล้อ่ะ อ่า I'm come back
คุณฟุก
ฉันมาแล้วมานี่
มา
ลุมดิโอ้โหลุมเอาโอ้สุดยอดเลยโอ้โห
อยู่ไหนกันอ่ะ สกายแกจงตายไปซะ
ไปมา ไปมาตี
อ่ะกระสุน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 
ไปมาก็
ไม่นะฉันต่ำสุด
อุ้ยรอดรอด อุ้ย อุ้ยเกินอุ้ยอุ้ย
โดน
โอ้ลุมอีกแล้ว
เออ double kill
อะไรเนี่ย
ลุมผมบ่อยบ่อย นี่ครับผมอ่ะ
วิ่งวิ่ง อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาละ
เฮ้ยทำไมกูกูเตอร์ชักเร็วอย่างวะ
โอ้โห ต่อหน้าถึงอีก
โอ้
ฉันมาแล้ว
ทำคนละคำ
คุณ
โดนในบ้าโอ้โหแล้วกูปิดประตูอัดหน้าตัวเองด้วยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ลุมอีกแล้วลุมอีกแล้วลุมอีกแล้วโอ้โห
คุณเตอร์คุณเตอร์
เล่นเอาแต่ลุมอย่างเดียวเลยโอ้โห
โดน
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
โอ้โหโดนลุมโดนลุมแม่งเอ้ย
ส่งชีวิตอันโหยหวน
เอาหายไปไหนหมดอ่ะ
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้
อ้าวเตอร์ไม่สู้แล้ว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 อ้า
โอ้ไม่
ใครโดนพี่ใช้มีดฆ่าวะ
แต่ละคนนี่แม่งเหลี่ยมเตอร์
เอ้ย เอา
อุ้ย
แต่
โอ้โดนสอง
โอ้โหเตอร์เตอร์เล่นเก่งมากอ่ะ
แอง
ไอ้
เย็บลูกศอก
โอ้โหไม่ทันทำไมยิงกันเร็วจังวะ
เฮ้ยยังไม่คว้าเดี๋ยวเหรอ
ปล่อยให้จอด
อุ้ยเกินโอ้พี่เกินโอ้มาแจกเลยอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
แฮตตี้
เอ้ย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 ยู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 
คุณเตอร์ ชิบหายแล้ว
เออลุง
แตกโอ้โหเลือดเหลือห้าสิบ
เหลือไว้ทำไม
โดนหลอยโดนหลอย
โอ้ย เฮ้ย
ไวเปอร์ต่ำมาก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 
ใครมาปิดประตูวะเนี่ย
ตัดหน้าเลย
แอบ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 
แอบทำไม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 
อะไรอ่ะ เอา
เออมาดิครับมาดิครับมาดิครับ
มันเก็บยาเลย
อย่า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  คนปั่นนะ
อย่าให้ทำผม
โอ้ยเก็บเลือดกูไป
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเลือดละหนึ่งเลือดละหนึ่ง
โอ้ย
ว่า
ให้ผมช่วยสกอร์ให้ไหมครับ
เอ้ยเลือดละหนึ่งเบา
มาดิครับมาดิครับมาดิครับนี่นี่เอาเลือดมาเอาเลือดมาโอ้ยใคร
โอ้
เลื่อนมา
ใครอ้า
เลื่อนมา เอาเลือด
ไม่นะคุณเตอร์
เลื่อนมา
ไม่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมมาแล้วผมมาแล้วมานี่มานี่เอ้ยเอ้ยใคร
มา เลื่อนมา เลื่อนมา
ใคร <laughs> ใครมาผ่านหน้ามาเลย โดน โดนโดนโดน โดน
โอ้ไฟของนี้
เจ้าบิกกี้โอเวอร์ลอดโอแซด ข้ามาแล้ว
เอาเลือดมาที่กันป้อนเอาเลือดมา
เฮ้ยบีชบีช บีช
เอา
โอเมนไม่นะ
เอาเลือดมาเฮ้ย
มาแล้ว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 
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
หัวแตก
อะไรของเนี่ยแม่ง
โอ้
เลือดมาเลือดมา
เราเต้นกระโดดรถเต้นอยู่
เฮ้ยเฮ้ยนี่เสียง
เตอร์ เตอร์
โอ้ยโอ้ย
วะ
โดนัทโอ้
เฮ้ยคุณเตอร์โหดเกิน
โอ้สองคนนะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ว่า
ดูตา
เลือดลอยกัน
โอ้
เลือดมาเลือดมา
เกือบเกือบเกือบ
เอาเลือดมา
เกือบเกือบ เฮ้ยเออ
เขาพูดมา
ไปไป
โอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเริ่มรู้สูตรการยิงแล้วโอ้โหล้นโล
รัก
เล่นล่างเล่นล่างเล่นล่าง
เอาเลือดมาเอาเลือดมา
โอ้โห
เอาเลือดมา
โดนเล่นล่างโดนเล่นล่างโดนเล่นล่างว่ะ
เอาเลือดมา triple kill triple kill เอาเลือดมาเออเออเออ เลือดมาเอาเลือดโอ้ย
เฮ้ยเตอร์
เอ
โตเรื่องจาร์
อุ้ย
เตอร์เตอร์
โอ้
เตอร์เตอร์
โอ้ โหทั้งหน้าทั้งหลัง
ผมเลือดเหลือสามไปห้า
คน
ยิงโคตรโล
อุ้ย
เออตาย อ้าหลัง
ไม่ใช่นะ
หลังโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลือดโอ้ยไม่ทัน
เออไอโอเมนโอเมนโอเมน
ให้พี่ตาต่อไปมาดี
ตาย ตาย ไอ้ไอ้
ไป
บีชบีช
มา เลือดมา
บีช
เลือดมาเอาเลือดมา
อ้า อ้าเจ้าบีดเจ้าบีดเจ้าบีดจะเอาบีดเอาเลยมาไอ้
เอาเลือดมา มาแล้ว
อ้าไม่นะ
เอาเลือดมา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 
ไอ้เลือดใครเล่น ติดกู
เอามานี่การป้อน
เอาแหลกเอาค้าง
มาเอาเลือดมาเอาเลือด
โอ้
ใครมา
มา
เกิน
เล่นเชิง
เอามา
ใครมาเล่นเชิงไป
โอ้โหเตอร์เตอร์แม่งโหดจัด อ้าโดนเล่นหลัง
โอ้ย
เจ้าบิกกี้ไม่นะ เฮ้ย มีคนเหลี่ยมแล้วก็จะเหลี่ยมด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้ไม่นะ
เดี๋ยวไอ้เปรต
โอ้ยังเบาเลย เบาเกิน
มีคนเหลี่ยมมีคนเหลี่ยมมีคนเหลี่ยม
ฮ่าฮ่า
อุ้ย
เฮ้ยเราเล่น Sheriff กันดีกว่าวะ
เฮ้ยตาต่อไปดิตาต่อไป
เอ้ยเอ้ย
แอบไหมตาต่อไปอ่ะ
เฮ้ยหลังหลังหลังโอ้โหลืมดู
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
โอ้เตอร์เตอร์เตอร์เหลือห้าคิวแล้วว่ะหายเลย
อู้
เอาเลือดมา
เอาเลือดมา เอาเลือดมา
อุ้ย
เอาเลือดมา
เฮ้ยเก้าหดจัด
ลัดช็อต ลัดช็อตแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ย
บี บีเหลี่ยมเตอร์อ้าโอ้โดนหลอยไอ้บ้า
เลือด
ไม่นะเตอร์จะชนะแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันจะเล่นดิน
เลือดอ้อ
อุ้ย
ไปเล่นโอ
โอ้ไม่นะ เราจะรอดไหมเนี่ย
คุณเตอร์อะไรคุณเตอร์
ชนะ นะเอาเลือดมาโอ้ยไม่ทันโอ้ย
เฮ้ย
ไม่อยาก
มาดิมาดิมามา
อุ้ยอุ้ย มีมีคนเล่นแกเพื่อน
เอาเลือดมา
เตอร์เตอร์
ไอ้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 
ทีเดียว ทีเดียว
ปิ๊กยา
เดียวไม่อย่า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 เข้าไปแจก
เฮ้ยมีคนเหลี่ยมมีคนเหลี่ยม
แย่
โอ้ย
ชนะไหม
เตอร์แม่งโหดจัด
เฮ้ชนะ เฮ้เออ
เกิน